วันนี้แรงมาก หย่อมความอากาศต่ำเข้าอีสาน ร้อน ฝนมาก่อนหนาว ฝน ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ หนาว เก้าถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนสภาพอากาศ ในด้านของอากาศหนาวเย็น ด้านของฝน พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ในอีก สิบ วันล่วงหน้า แนวโน้มสภาพอากาศ แนวโน้มฝน แนวโน้มหนาว หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคอีสาน รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะเป็นเช่นไรกันบ้าง และในด้านของการคาดการณ์ฤดูฝนของปีนี้ เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ ข้อมูลล่าสุดจากการอัปเดตของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ หรือสทนช กรมทรัพยากรน้ำนะครับ ได้ออกมาคาดการณ์ในด้านของสภาพอากาศในรายฤดูของประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้จากดัชนีในรอบคาบ ห้าสิบ ปี โดยชี้จากการวิเคราะห์สภาวะเอลนีโญ โอ เอ็น ไอ ในช่วงดังกล่าว และการคาดการณ์ของปีนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งลักษณะอากาศ ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับปี สองพันห้าร้อยสิบหก ดังนั้นจึงวิเคราะห์ได้ว่า สภาวะอากาศของประเทศไทย รายฤดูกาลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะคล้ายคลึงกับปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ จะคล้ายคลึงอย่างไร ในด้านของปรากฏการณ์เอนโซ ที่เปลี่ยนจากสภาวะเอลนีโญ ให้กลายเป็นสภาวะลานีญา จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ แล้วลานีญาจะมีความแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเคยติดลบถึงลบสององศาในปีนั้น และพายุเคยเข้าไทยถึงหกลูกนะครับ หากปีนี้เป็นเหมือนปี สองพันห้าร้อยสิบหก จริง ก็ต้องจับตาในด้านของปริมาณฝนที่จะมากนะครับ ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะครับ แอดมินยังนำในด้านของปริมาณฝนเฉลี่ยในรายปี เปรียบเทียบกับฝนเฉลี่ยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาให้ชมกันนะครับ ในด้านของลุ่มแม่น้ำชี ลุ่มแม่น้ำมูล ลุ่มแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเปรียบเทียบในด้านของปริมาณฝนเป็นมิลลิเมตร และปริมาณฝนเฉลี่ยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กันนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าว จากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับ ส่วนในด้านของวันนี้เฝ้าระวังและแจ้งเตือนในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำ หย่อมความกดอากาศต่ำ มีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำในที่นี้ที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุม คือหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ จะปกคลุมในวันนี้ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราจะเห็น แอล หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสาม นะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมโดยจะมีลักษณะของความสวิงตัวเคลื่อนปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ก็จะมีด้านของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งลมใต้จะเป็นลมในด้านของฤดูร้อนนะครับก็เริ่มขยับเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างแล้วนะครับขยับเข้ามาเรื่อยๆโดยในวันนี้ก็จะปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซึ่งลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นในบางส่วนเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานทางตอนกลางถึงตอนล่างภาคตะวันออกทางตอนล่างตามแนวชายฝั่งทะเลภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลในบางพื้นที่ดังนั้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีอากาศร้อนสะสมบริเวณพื้นที่ที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมและมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ดังนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง นอกจากในด้านของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาแล้วนะครับในด้านของการเผาไหม้ในด้านของป่า ก็จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จุดเผาไหม้ประเทศกัมพูชาซึ่งภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้บริเวณจุดเผาไหม้มากที่สุดเห็นจะเป็นบริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชาดังนั้นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาก็จะพัดนำในด้านของกลุ่มควันเข้ามานะครับรวมถึงฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องเฝ้าระมัดระวังในช่วงนี้ รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพนะครับต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ ซึ่งในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนมีกำลังอ่อนประกอบกับลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบนพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีหมอกในตอนเช้าโดยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในช่วงนี้นะครับส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันภาคใต้ในช่วงนี้จะมีฝนน้อยพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว จะมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันตกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว และมีหมอกบางในตอนเช้า ทำให้อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาในตอนเช้านะครับ และจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน เคลื่อนเข้ามาปกคลุมนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง และจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดเข้ามาปกคลุม จึงทำให้มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ยอดภูยังคงมีอากาศเย็นจนถึงหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศา ส่วนพื้นราบต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสี่ องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามาร้อยละสิบ ส่วนมากบริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีเมฆบางส่วนฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน จะมีฝนเข้ามาร้อยละสิบ บริเวณเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ห้า จนถึง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมแต่มีความสวิงตัวนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน และจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมเป็นช่วงๆนะครับ ในด้านของการพัดเข้ามาปกคลุมก็จะนำความชื้นเข้ามาด้วย ปกคลุมอีสานทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ในบางวันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย ฝนดินไปปรอยเน้นมีเมฆเข้ามามากนะครับ หลังจากที่ในช่วงเช้าอากาศอุ่นขึ้น และก็จะเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ ส่วนในช่วงวันที่ เก้า จนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งจะมีกำลังปานกลางพัดเข้ามาปกคลุม จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เฮกโตปาสคาลแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ จะเริ่มจากในช่วงดึกคืนของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกก่อน และจะกระจายมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ หลังจากนั้น สิบ กุมภาพันธ์ จากอีสานก็จะมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และหลังจากนั้น สิบ กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะทำให้อุณหภูมิลดลงในระลอกนี้ ประมาณ สองถึงสี่ องศา ขอให้ขนเสื้อแขนยาวขนเสื้อกันหนาวออกมาใส่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จะได้สัมผัสแค่อากาศเย็นนะครับ เพราะอะไร เพราะในช่วงนี้ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมในหลายวันนะครับ ในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม เป็นการแผ่ลงมาปกคลุมเป็นช่วงๆ ไม่ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมนะครับ ดังนั้นจึงมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม มากกว่าในด้านของอากาศเย็นเดิมอากาศเย็นสะสมนะครับ จึงทำให้ด้านของอุณหภูมิในระลอกนี้ จะลดลงไม่เท่ากับระลอกที่ผ่านๆมานะครับ แต่ก็เกือบเทียบเท่าในด้านของอุณหภูมิในช่วงระลอกที่ผ่านมานะครับ และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วย ขอให้เตรียมตัวรับมือ ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการเตรียมรับมือ พี เอ็ม สองจุดห้า ป้องกันไว้ก่อนปลอดภัยกว่า หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง สวมหน้ากากอนามัย เมื่ออยู่นอกบ้าน ลดกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นหรือควันเพิ่มขึ้น หากร่างกายมีความผิดปกติ ควรรีบไปพบแพทย์ ดูแลกลุ่มเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยเป็นพิเศษ ออกนอกบ้านเฉพาะจำเป็น ผู้สูงอายุ เด็กทารก และเด็กเล็ก สตรีมีครรภ์ หากเจ็บแน่นหน้าอก หายใจลำบาก แสบคันคอและจมูก เคืองตาและตาแดง คันผิวหนัง ให้รีบมาพบแพทย์ทันทีนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ